ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม
อัมพวา
สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้
6 โมง 4
ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย
ขาย
ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน
นี่วัดดัง
สาบาน
โอ้นู่นใครจะเดินอยู่ตรงนั้น
สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ
ระวังหัวนะ
สาบานต่อหน้าหลวงพ่อสองคนดังถูกเทียนที่ต่อ
คล้ายๆตลาดเลิกบุกเลยนะลูกนะ
คนดังถูกเทียนที่ต่อหวังพรจากบุญหลวงพ่อ บนบานขอความรักยั่งยืน เพลิดเพลินกันเดินด้วยกันแทะไหมฝันดูรถไต่ถังหยอกเย้าบนช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันกินน้ำจิ้มข้างทาง
ที่ เป็นตลาดเลิกบุกนะ
เจาะรวมกันต้นไม้แอบฟังลูกทุ่งวงดังดูหนังขายยา
แล้วก็ หมูเด้ง
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า
โอ้ตลาดอัมพวาเดินกลางคืนก็ดีเหมือนกัน คนไม่เยอะนะ ตอนกลางวันคนน่าจะเยอะอยู่ กลางคืนเดินสบายเลย อืม นี่เสร็จแล้ว โอ้รู้ป้าสาวมาด้วยป้าสาว โอ้ป้าสาวหนีน้องเอิร์ธเที่ยววันนี้
น้องเอิร์ธก็ไปเที่ยว
อ้าวน้องเอิร์ธก็ไปเที่ยวเหรอ นี่ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงสะพานแล้ว นี่ กาเตี้ย นี่จังหวะเรือ ชมหิ่งห้อย โอ้60 บาท เอาลงเรือได้เลยนะ เอาไหมลูก หรือว่ากินอะไรก่อน มีถึงกี่ทุ่มอะครับ
ถึง 3 ทุ่มแต่ว่าทานอาหารพร้อมแล้วมาเลยเพราะเราต้องรวมคนด้วย
3 ทุ่มนะ ประมาณกี่
ใช้เวลาประมาณไม่ถึง50 นาที
อ๋อโดยประมาณ
เยอะครับช่วงนี้หิ่งห้อยเยอะมาก
อ๋อครับครับครับ50
ยังดูได้
ได้ลูกเขามีถึง 3 ทุ่ม
แต่ว่าที่เหมาลำถ้าพร้อมเชิญที่เรือเลยนะครับ
นี่ไง นี่ไงไปไหมลงเรือเลยไหม อ้าวเดี๋ยวพาไปดูที่บัตร นี่ลูกป้ายอัมพวาเนี่ยป้ายอัมพวาเขาเปลี่ยนใหม่ โอ้นี่ไงเรือ เนี่ยลูกเรือเนี้ย มีฝรั่งเยอะด้วย เดี๋ยวให้มาดังคุยกับฝรั่งนะ ไหนคุยฝรั่งดิ ฝรั่ง <laughs> เนี่ยลูกป้ายอัมพวาเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่นะ โอเค โอ้คนเยอะอยู่นะ โอ้น้ำขึ้นสูงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ตลาดน้ำอัมพวา ว้าว โอ้นี่เราต้องรอให้คนเต็มก่อน อ่า อืม คือลำหนึ่งเขาต้องให้ได้600อะลูก เพราะว่าถ้าไม่ได้600นี่เขาไม่คุ้มค่าน้ำมัน อ๋อแป๊บเดียวลูกประมาณ50 นาที นี่ภาษา นี่ภาษามานั่งกี่รอบแล้วครับเนี่ย
น้องสนุก
อืม นี่
อะไร
โอ้
เมื่อกี้นะพี่ถามอะไร
โห ภาษามานั่งกี่รอบแล้วครับเนี่ย
เพิ่งมาครั้งแรก
ฮะ <laughs>
เคยมาแต่ไม่ได้นั่งเรือ
อ๋อ
ไม่ได้ชมหิ่งห้อย
เออ วันนี้ วันนี้ตื่นเต้นกันใหญ่เลยมากันครั้งแรก เออน้องมากี่ครั้งแล้วเนี่ย น้องมากี่ครั้งแล้ว นะน้องมากี่ครั้งแล้วเนี่ย อ๋อมาครั้งแรกเหมือนกัน นี่ตลาดน้ำอัมพวา ไหนไม่มาตังเอา bye bye เร็ว โอ้เราไปดูหิ่งห้อยกันนะคะ เอา นี่เดี๋ยวเรามาพักนี้ไหมลูก บ้านสวรรค์พิมาน โอเค ว้าว ตอนนี้เวลา ทุ่ม 9 นาที น่าจะ2 ทุ่มเหรอลูกกลับมา นี่ฝั่งนี้ก็สวยลูก นี่ร้านค้าเยอะ ว้าว โอ้คนเยอะเลย เนี่ยแถวเนี้ยเขาจะมีที่พัก บ๊ายบาย มืดมืดแล้ว อ้าวทีนี้มืดไปแล้ว นี่ตรงนี้ก็มีที่พัก ว้าว ว้าวมืดไปแล้ว โอ้นี่อัมพวาริเวอร์ฟรอนต์ โอ้มืดดีจังตรงนี้นะมาตังนะ ไหนน้องอยู่ไหนนะ เอาถือหมวกไว้ด้วยลูกเดี๋ยวหมวกปลิว เอาให้แม่ถือให้ก็ได้หรอก นะเอาแม่ โอ้สถานีตำรวจโปลิส โน่นตรงนี้ก็มีลูกบ้านพักเนี่ย โอเค โอ้โห เป็นไงบ้างครับ นี่มาตั้ง เห็นวิวไหมเห็นวิวไหม วิวสวยเลยนะ เออ ไหนน้องอยู่ไหนแล้วน้อง เจอสะพานเจอสะพาน นี่เจอสะพานแล้ว นี่หิ่งห้อยเจอแล้วหิ่งห้อย นี่หิ่งห้อยเห็นแล้วแวบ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  เอามาตั้งหันมา เป็นไงบ้างพอเรือออกเลยดูดีนะ มันไม่ร้อนมากอะนะ โอเค นี่เห็นแล้วเห็นแล้วหิ่งห้อย โอ้โหแวบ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  โอ้นู่นนู่นเต็มเลยนู่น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  นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นเห็นไหมลูก เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นแวบแวบไหมแวบแวบ โอ้นู้นเรืออีกลำหนึ่งลูก แวบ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 โอ้
แล้วมันกินอะไรน้องรู้ไหมทำไมตรงนี้มันเยอะจังอะ
ว้าวมีเยอะมาก
มันก็ตัวเล็กแล้ว
โอ้ย แสดงว่าเขาอยู่กันเป็นกลุ่มนะ
ไม่กลัวแล้วมั้ง
ตรงนั้นก็มี
อืม
บนนั้นน่ะ
ไหนลูก
นั่นไง
อืม
ตรงนั้นก็มี
อืม
ใส่ไว้แล้วมันเย็น
เยอะเยอะก็เลย โอ้ฝั่งโน้นก็มี ไหนน้องอยู่ไหนโอ้มองไม่เห็นน้องเลยอะ อ้าว โอ้ตอนนี้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะ
ทำไมไม่จับหน่อยอ่ะ
อืม โอ้ โอ้น่าจะเป็นร้านอาหาร
ใหญ่กลางวันก็
อ่า
ร้านโคมิโน่ มีสนามเด็กด้วยที่ฝั่ง
นั่นไง
สนามเด็กเล่นให้ลูกมาเล่นนะ
โอ้สวยสวย น้าสาวเคยมายังตรงนี้ โอ้สัมภาษณ์เลย ไม่เจอ นี่รถมาได้เลยนะ สาวๆ น้องอยู่ไหนนะ มืดจังอะ ประมง เขาเรียกประมงกลางคืน โอ้ นี่ก็มีอันนี้แวบๆ อยู่ ก็เยอะอยู่นะ เมื่อกี้ก็เห็นบินมาอยู่ 40 นาที 40-50 นาที ก็ถือว่าโอเค 60 บาท เจอแล้วทางเข้าทางเข้า บอกว่า โอ้เจอทางเข้าแล้ว
คุณภาพเดียวคุณยา
โอ้ <laughs> นี่มาตัง
ไฟส่องหน้าเลย
เป็นไงบ้างครับสนุกไหม สนุกไหมล่ะ
ว่า
สนุกสนุก
ใน ประจำ
สนุกหน่อยนู่น bye bye ด้วยลูก bye bye นี่เดี๋ยวเรามาเดินเล่นตรงนี้ก่อนนะ อ้าวพี่มาตังยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยลูกง่วงนอนแล้วเนี่ย
เหมือนกันเลย
<laughs>
เป็นอยู่บ้านคนสองคน
อ๋อ
เปียก
เปลี่ยนกันไม่เปลี่ยน
นะโอ้
เปลี่ยน
นี่อยู่อมรินทร์ อมรินทรารามแถวศรีราช
โอ้พี่ไปทำงานแถวนู้นแน่เลย
เข้าไปในเมือง
ครับครับ
มีเรียนอยู่ไป
อ๋อ อมรินทร์อมรินทรา
เข้าไปทำงานแถวนั้นใช่ไหมคะเพราะว่าเนาะต้องใกล้ที่ทำงาน
ครับครับ ไปเตรียมงานไปพร้อมกัน
ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5ตี 10ใช่ไหมประมาณนั้นแหละถ้าจะเข้าในเมืองอย่างนั้น
ประมาณนั้น รถติดมากเดี๋ยวนี้
รถติดน่าดู
ใช่
ไป
อืมใช่
เช้านี้
โอ้โหติดมาก ไหนน้องอ้าวป้าสาวเป็นไงบ้างครับสนุกไหม ป้าสาวป้าสาวป้าสาวสนุกกว่าเพื่อนเลย
ไม่สนุกเลย
อ้าวไป เอาขึ้นดีๆนะลูกนะ
น้องผู้หญิงแต่งตัว
นี่ นี่ น้องง่วงนอนกันแล้ว นี่โอ้โห อ้าวเป็นไงบ้างครับไปล่องเรือมาแล้ว
สนุก
สนุกเลยแล้วได้เห็นหิ่งห้อยไหมหิ่งห้อย
หิน
หิ่งห้อยหิ่งห้อยตัวเท่าไหร่ได้ เออ ตัวน้อยๆใช่ปะ เป็นไงบ้างครับไปดูหิ่งห้อยมา
สนุก
สนุกมากเลยใช่ไหมเห็นไหมเห็นหิ่งห้อยไหม
เห็น
ไหนไหนตัวเท่าไหนได้หิ่งห้อย แล้วจะเดินไปไหนเนี่ย
แต่ว่านั่น
<laughs> นะเฮ้ยเหมือนจะหลับ สนุกเหมือนจะหลับเอ้าคนนี้เป็นไงบ้างครับไปดูหิ่งห้อย
ป๊าป๊าเก๊ก
เจอไหมหิ่งห้อยฮะตัวเท่าไหนได้ตัวเท่าไหนหิ่งห้อย เล็กนิดเดียวนะแล้วแสงไฟมันเป็นยังไงบ้าง มันติดสว่างตลอดหรือว่ายังไง อ้าว <laughs> พิธีกรเอาป้าสาวดีกว่า <laughs> เออ โอ้ร้อนนะ ร้อนแสดงเมืองไทยอากาศยังร้อนอยู่ยังไม่หนาวหรือว่าเราใส่เสื้อไอ้นี้ด้วยมั้ง เสื้อชูชีพเออใส่เสื้อชูชีพเลยร้อนเลย โอเค <laughs> หิ่งห้อย ก็ เหมือนแต่แสงไฟแวบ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 อ่ะนะ อืม โอ้นี่มีกุ้งด้วย นี่ล่องเรือ ท่าเรือคุณย่าเอาแนะนำมาเลยประมาณ50 นาที ใช่ไหมพี่มาตัง นี่ไง นี่ไงป้าสาวมาเลย
มีรอบเรือ
อ้าวนี่ทางนี้ลูกขึ้นสะพานไปไหม ขึ้นสะพานนู่นเออป้ายเนี้ยป้ายอมตะเร็ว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  อืม